สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คิซึเนะ Channel นะคะ ก็วันนี้เราจะมาเปิดเป็น photoset นะคะ photoset ของ Sweat สิบหก เป็น photoset สงกรานต์ Day นะคะ ก็คิซึเนะสั่งซื้อมาประมาณ ยี่สิบ ชุด สั่งซื้อมา ยี่สิบ ชุด แล้วก็ตอนนี้ photoset มันขายหมดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมาเปิดกันเลยไม่รอแล้ว เพราะว่าทุกคนแบบเร่งทักกันมามากว่า เอ้ย เปิดหรือยังอะไรอย่างนี้ สั่งมาทั้งหมด ยี่สิบ เซต อยากได้ SSR เฟรมมากเลยอะคือที่สั่งมาไม่ใช่อะไร คืออยากได้เฟรมคนเดียวเลย ไม่เห็นหน้าเนาะ นี่ แพ็กเกจเขาจะแพ็คมาให้เป็นประมาณนี้นะคะ เป็น bubble หนึ่งชั้น bubble ค่อนข้างหนาเลย อุ้ย อ๋อ อ่า มานับกันก่อนนะคะ อันนี้หนึ่ง ครบนะ ยี่สิบ เซต ในหนึ่งซองนะคะ จะมี photoset สามใบ แล้วก็จะมีสุ่ม SSR หนึ่งใบ ซึ่งตอนนี้ เรายังไม่รู้ว่าจำนวน SSR มันมีเท่าไหร่ แต่คาดการณ์นะ คาดการณ์จากคนรู้จักนะ คิดว่า SSR น่าจะมีเมมละสามใบ น่าจะนะคะ อ่า เขาหันหลังมาให้นะ คนแรกจินนี่ ต้องอย่างวางอย่างนี้ใช่ไหม เป็นจินนี่นะคะ จินนี่ แล้วก็ พิมพ์การ วางเอาไว้ตรงนี้ก่อน กับบิล นี่ซองแรกเนาะ ซองที่สอง อยากได้เฟรมอ่ะ คือเป็นคนที่แบบซื้อมาห้าปีไม่เคยได้ SSR เฟรมด้วยตัวเองเลยอ่ะ ทุกครั้งต้องแบบไปหา test ไม่ก็หาซื้อเอานะคะ ซองที่สอง นี่เปิดมาเป็นเฟรม แค่แค่รูปธรรมดาก็ดีใจแล้วอะ เพราะว่าแบบ ปกติก็ไม่ค่อยจะได้รูปนางเท่าไหร่ แล้วก็จินนี่ จินนี่สองใบแล้วนะ กับมินนี่ มินนี่ close up มาต่อด้วย อ่า ปุยฝ้าย ยังจำเมมรุ่นสองไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะคะ ปุยฝ้ายกับ จินนี่ จินนี่ซ้ำสองใบละ จินนี่ซ้ำ แล้วก็เจ้าเฟม คนนี้เห็นแบบเดียวจำได้เลย จะคอมเฟมแล้วอะคือ photoset เซตนี้นะคะ จะคอมที่สามใบ เป็นเซตที่สองต่อจากมวย ที่มันเป็นสามใบนะ เปิดมามินนี่ มินนี่ แล้วก็ อุ๊ย SSR ปลา SSR แตกหนึ่ง อุ๊ย อยู่ใบที่สองเลยเหรอ หนูว่าอยู่ใบสุดท้าย มินนี่ ปลา SSR ไว้ด้านนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็ วีวี ตอนนี้ปลาแตกมาสองใบแล้วนะคะ อยู่กับพี่คนที่ คิสเนรู้จัก ขอให้ได้เฟรมเหอะยังไงก็ได้แต่อยากได้เฟรม ก็อันนี้พิมพ์การ พิมพ์การนะคะ จินนี่มาเยอะมากเลย จินนี่ฟู แล้วก็วีวีรูปซ้ำ ตอนนี้รุ่นหนึ่งมาแค่เฟรมเองนะ นอกนั้นเป็นรุ่นสองหมดเลย มาต่อ เปิดมาซ้ำอีกแล้วครับ ซ้ำเยอะมากเลยอ่ะ อ่า วีวี แล้วก็ใครเอ่ย ปลา กับม่านมุก รุ่นหนึ่งคนที่สอง จินนี่ จินนี่ คอมแล้วหรือเปล่า จินนี่คอมแล้วหนึ่ง นี่นะคะ จินนี่คอมแล้ว แล้วก็พราว พราวใช่ไหม พราว โฟกัสไหมเอ่ย กับมันหมู คุณม่านมุก ซองที่แปด ตอนนี้ยังไม่ได้คุณพิมพ์นะคะ คุณพิมพ์กับใครเอ่ย สามสามสามสองหก สามสามเก้าสิบ ขาดเป็นคุณพิมพ์ อันนี้ บิว พราว แล้วก็เจ้าเฟรมอีกใบหนึ่งนะคะ นี่คุณพิมพ์มาแล้ว ขอให้ได้ เอส เอส อาร์ เฟรมไม่ขออะไรทั้งนั้นขอแค่เฟรม
ขอให้ได้ SSR เฟรมไม่ขออะไรทั้งนั้นขอแค่เฟรม
อ่า เฟรมคอม เฟรมคอมแล้วนะคะ แล้วก็จินนี่ จินนี่มาเยอะอยู่นะ อุ๊ย นี่มัน เอส เอส อาร์ ไม่ใช่หรอ ไม่ไม่เห็น Official รู้ใจมาก คือเมื่อกี้ไม่ได้มองเพราะว่า คือขาดเฟรมครึ่งตัว ขาดเฟรมครึ่งตัวแล้วแบบ ใบเนี้ยมันเป็นครึ่งตัวพอดี แล้วมันเป็นเงาเงาอย่างเงี้ย คือมันเป็นสีทองแล้วเรามองจากกล้องอ่ะ เราไม่ได้แบบผ่านมาดูอย่างเงี้ย แล้วพอเราวางปั๊บอ่ะ คือมันเห็นว่ามันเป็น เอส เอส อาร์ ห้าปีเปิดได้แล้วครั้งนี้ครั้งแรก จะร้องไห้อ่ะ โอ้โห ใบนี้ต้องขึ้นหิ้งไว้เลย หลัก official มาก สองที่เท่าไหร่ก็ได้เฟรมอ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีอีกไหมอ่ะ นี่ไง แปด เก้า สองที่เก้า ได้เฟรม complete complete แบบ complete จริงจังมากห้าปีอะ ห้าปีในที่สุดก็ได้เฟรมได้เปิดได้เอง ปกติจะแบบเปิดได้เป็นซอนย่า พาด้า พิมพ์ หรือแบบเมมอื่นอะ ตั้งแต่ photoset เริ่มซื้อตั้งแต่เซตเมดอะเซตสาม แล้วก็ไม่เคยเปิดได้เฟรมเองเลยสักครั้งอะ โอ้ย จะร้องไห้ ได้สองใบแล้วนะคะ เอส เอส อาร์ แล้วก็ได้คุณพิมพ์ คุณพิมพ์นะคะ คุณพิมพ์ยังไม่คอมเนาะ สติหลุดหมดแล้ววางใครไปไว้มั้งเนี่ย แล้วก็ปลา ปลากับพราว พราวคอมแล้วนะคะ เจ้าพราว เข้าใจ feeling พี่คนมากเลยอะที่เขาแบบเปิดได้โอเชีย ไม่นึกว่ามาลงมันเหมือนฝันเป็นจริงแล้วอะ นี่ปุยฝ้าย ถ้าได้เฟรมอีกใบนะ บอกเลย งานนี้จะมีทุ่มทุนอะไรสักอย่าง จะมีโปรเจกต์อะไรสักอย่าง ปุยฝ้าย ปวดหัวเลย โอ้ย พราว กับพิมพ์การนะคะ พิมพ์การคอมยัง พิมพ์การยังไม่คอมนะ เพราะเป็นซ้ำ โอ๊ยปวดหัว ถ้าเฟรมดูอยู่บอกเลยว่าเรารักเธอ อยากขอบคุณกับไหว้คนที่ใส่ซองนั้นมาให้มากเลยอ่ะ ใครเป็นคนจัดสต็อก แล้วก็วีวี น่าจะซองที่สิบสามหรือเปล่า วีวี กับ วีฝ้าย วีวีคอมยัง วีวียังไม่คอม เจ้าปุยฝ้าย ปุยฝ้าย ยังไม่คอม กับ อุ้ยพิมพ์การรูปนี้ก็เยอะนะ สามใบแล้วอ่ะ แต่ยังไม่ได้เฟรมครึ่งตัวนะ เนี่ยบอกแล้วว่าเฟรมมาหาเราน้อยมาก แต่ครั้งนี้มา เอส เอส อาร์ เราให้อภัย เฮ้ยพิมพ์การ พิมพ์การคอมเรียบร้อยแล้วนะคะ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะ เพราะจะเร่งลง นี่พูดถึงมาเลย เจ้าเพมคอม คอมแบบ full คอม แล้วก็ปุยฝ้าย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เฟม เฟมคอมแล้วนี่ นี่เจ้าเฟม แล้วก็ เอส เอส อาร์ ดีใจมากอะ โอ้โห ยิ่งยังกับของขวัญวันเกิดเลย เจ้าเฟม เจ้าเฟม <laughs> การเปิดได้เมนทำให้คนเป็นบ้าได้นะคะ นี่ใส่ซองไว้เลยแล้วเดี๋ยวจะไปจัดใส่แฟ้ม วันนี้เป็นวันที่รู้สึกว่ารัก Official ที่สุดในชีวิตค่ะ จะมี เอส เอส อาร์ ใครมาอีกไหมนะ แล้วก็เปิดมาคุณหมู คุณหมูคอมไหม คอมแล้วนะคะ คุณหมูคอม แล้วก็เจ้าเฟม มาอีกใบหนึ่ง เมื่อกี้ให้ดูรูปคุณหมูยังเอ่ย นี่ แล้วก็เจ้าเฟม กับปุยฝ้าย ปุยฝ้ายนี่คอมยังวะ ดูก่อนนะ ปุยฝ้าย close up close up ปุยฝ้ายยัง อุ้ยคอมแล้วนี่นา เอ๊ะ ไม่คอม ไม่คอมสิ ไม่มีเต็มตัว พิมพ์การ เมื่อกี้พิมพ์การลืม ลืมแยก พิมพ์การนะคะ นี่พิมพ์การ ขออภัยที่จับตรงๆนะ เพราะว่า photoset เดี๋ยวนี้คือมันไม่เป็นลายนิ้วมือแล้ว อ่าพิมพ์การเรียบร้อยหนึ่ง แล้วก็ ม่านมุก ม่านมุกเซตเนี้ยคือเข้ากับนางมากเลยอะสดใสแล้วก็สีชมพูด้วยมันหมู อันนี้ซื้อมายี่สิบนะคะ เปิดมาเป็นปลา ปลาคอมไหม ไม่คอม ปลาแล้วก็ เฟม เราระแวงระแวงเฟเฟมมากเลยอะครึ่งตัวเนี่ย กับบิวนะคะ เฟมคอมสองแล้วนะ Official รู้ใจเรามากเลย โหดวงดวงรอบนี้คือแบบ ดีมากดีงามดีที่สุดในโลก ไม่ขออะไรแล้ว นี่ม่านมุก ม่านมุกนะคะ ไป น่าจะเต็มตัวไปเนี้ย แล้วก็มินนี่ มินนี่สวยมากเลยอะเซตเนี้ยคือสวยจริง มินนี่คอม พิมพ์การ รูปนี้พิมพ์การมาอีกแล้ว มินนี่คอมแล้วนะคะ ชอบความที่แบบมันเป็น สามใบอะทุกคน เปิดมาเป็นพิมพ์การ พิมพ์การนะคะ น่าจะคอมแล้วล่ะ แล้วก็มินนี่มาอีกใบ ตามด้วยวีวี วีวีคอม เรียบร้อย วีวีคอมนะคะ ถูกไหม ถูกสิ เมื่อกี้เหมือนพิมพ์การก็คอมนะ มาดูพิมพ์การ นี่พิมพ์การคอมแล้ว หลังจากที่ได้ซ้ำมานาน พิมพ์การคอมแล้วนะคะ เจ้าพราว พราวซ้ำ แล้วก็เฟรมครึ่งตัวนะคะ กับพิมพ์ พิมพ์คอมเรียบร้อย นี่คอมพิมพ์ สองซองสุดท้ายจะไม่มี เอส เอส อาร์ มาอีกเหรอ แต่ได้เฟรมมาแล้วก็คุ้มแล้วล่ะ ชีวิตนี้ ฉันไม่ขออะไร ใบนี้รู้สึกจะเห็นบ่อยนะ ปุยฝ้าย ปุยฝ้าย ม่านมุก แล้วก็เจ้าเฟรม ซองสุดท้ายค่ะ ซองสุดท้ายไม่มีแล้วเนาะ โล่งใจแล้วอะ อ่า ม่านมุก เปิดมาม่านมุกเลย อืม ม่านมุก แล้วก็ พราว พราวแอคนี้ได้มาสามอันเลยนะ แล้วก็เจ้าเฟรมค่ะ ก็หมดแล้วเนาะ หมดแล้วล่ะ ก็ถือว่าคุ้มค่าอยู่นะคะ คุ้มค่ามากเลยล่ะ เพราะว่าเราได้เฟรมมา แล้วก็ได้ปลา ปลาใบนี้ขายนะคะ เดี๋ยวจะลงในกลุ่มเทรด โอ้โห ปุยฝ้าย ทำกันได้ ทำกันได้สี่ใบเลย ปุยฝ้ายไม่คอมนะคะ ซ้ำ จินนี่ซ้ำ แล้วก็ ไม่คอม พิมพ์การหนึ่งใบ เหลืออันนี้คือเศษนะคะ แล้วก็เจ้าบิล แอดมินบิล เจ้าบิล ขาดใบหนึ่งนะคะ มินนี่ เศษหนึ่งใบ วีวี ซ้ำสองใบ เฟม ซ้ำสอง โคสอัพหนึ่ง ปลา ปลาไม่คอม แต่ได้ เอส เอส อาร์ แล้วก็คุณม่านมุก นี่ขาดใบหนึ่งนะคะ แล้วก็เจ้าพราวมาสามใบเลย เหมือนกันเป๊ะ ส่วนที่คอมนะคะ ก็แน่นอนว่า แน่นอนว่ามีเจ้าเฟรมใบหนึ่ง เจ้าเฟรมสองคอม รู้ใจมาก เซตนี้ รู้ใจมาก นี่เจ้าเฟรมสองคอม วีวีหนึ่งคอม พิมพ์หนึ่งคอม ม่านมุก หนึ่งคอม มินนี่หนึ่งคอม พิมพ์การสองคอม แล้วก็จินนี่หนึ่งคอมกับพาวหนึ่งคอมนะคะ ก็วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ปกติคือไม่ได้ทำของสเวต เพราะว่าจะไปเปิดตามงานเอา แล้วในงานคือแบบสถานที่มันไม่อำนวยในการอัดคลิป ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ แล้วก็ขอบคุณ Official ด้วย ขอบคุณดวงตัวเองด้วยนะคะ ที่ได้ใบนี้มา แล้วก็เดี๋ยวที่เหลือจะเอาไปลงขายในกลุ่มนะคะ สามารถตามซื้อกันได้ ขอบคุณค่ะ